ครับนะฮะอ้าวนะฮะนี่คือสาวน้อยหน้าสวยนะครับนะฮะที่มาจากจังหวัด ลำปางภาคเหนือนี่เหนือไหนเหนือลำปางเนี่ยนะเหนือลำปางเป็นเชียงใหม่นะครับนะฮะอ่าชื่อว่าน้อง น้องเฟิร์สนะครับนะฮะเรียนอยู่ปไหนเนี่ยตัวเล็กขนาดนี้ม ห้าแล้วเหรอโอ้นี่ใหญ่สุดในโรงเรียนแล้วมั้งนะฮะนะ น้องเฟิร์สเรียนม ห้าได้ขึ้นม หกนะตอนนี้ปิดเทอมใช่ไหมเลยมาเจาะสะดือกับพี่แจ็คนะฮะซึ่งดูคลิปพี่แจ็คมาพอสมควรแล้วนะทุกคนบอกว่าไม่เจ็บเมื่อกี้ของน้องเฟิร์สนี่เป็นค่อนข้างที่จะจับยากนิดหนึ่งอาจจะมีเจ็บบ้างนะฮะน้องเฟิร์สต้องอดทนนะนะนะครับซึ่งมากับครอบครัวเลยนะฮะนะนี่นี่หลบหน่อยจะให้แม่เธอออกทีวีหน่อยนี่นี่นี่เห็นไหมคุณแม่ใช่ไหมฮะ ชื่ออะไรครับ น้องเก๋ น้องเก๋นะฮะนี่สาวสวยลำปางเหมือนกันใช่ไหม อ๋อคนอีสานแม่อีสานแต่พ่อลำปางก็ไปอยู่ลำปางกันแล้วคุณพ่อมาไหมเนี่ย นี่นี่เธอมีน้องสาวด้วยนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยน้องสาวเธอเนี่ยเนี่ยคนนี้เป็นน้องสาว น้องสาวน้องเฟิร์สนะฮะชื่อน้องอะไร น้องกุ๊ก น้องฟลุ๊กนะฮะและนนเพื่อนใช่ไหม พ่อหลานอีกคนหนึ่งนี่เป็นน้องเหรอฮะนี่น้องๆเหรอฮะ เหรออายุน้อยกว่าเราใช่ไหมชื่อน้องอะไร น้องน้อง น้อง หวาหวาคนชื่อแต่ละคนมันยากเหลือเกินฮะพี่แจ็คไม่เรียกนะฮะหวาหวาเหวเหวอะไรไม่รู้ฮะทุกคนนะเอ้ามาดูคนนี้ดีกว่านะฮะวันนี้เจาะสะดือนะตรงนี้นะครับนะพี่น้องนะครับนะขัดสะดือวันนี้หรือยัง ขี้ใครออกไปกี่เม็ด <laughs> โอเคนะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คทำการสำรวจแล้วก็มาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเจาะกันอ่ะตอบก่อนครับ พร้อมครับแล้วก็น้องเฟิร์สนะฮะก็พร้อมเฟิร์สใช่ไหมแปลว่าอะไรเฟิร์สรู้ไหม ที่หนึ่งเลยนะโอ้ยเก่งนี่มา อ่ะเออเว้ย นะเรียนสายอะไรสามัญเหรอมห้า อาชีพเหรอไอ้มห้าอะไรมีอาชีพ
ปวช
เออปวชก็ปวชดิถ้ามห้ามันไม่มีหรอกสายอาชีพโกหกพี่แจ็คเอ้านะฮะผ่อนคลายครับน้องเฟิร์สนะครับสาวสวยจากลำปางครับนะฮะปวชปี สองใช่ไหม โอเคครับนะฮะผ่อนคลายครับพี่น้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกานะครับนะฮะเอาเรียบร้อยครับนะฮะแค่นี้นี่เองนะครับนะฮะโอเคสวยงามนะฮะสวยงามมากนะฮะใช้คำว่ามากเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาดูสาวน้อยครับนะฮะปวชปีสองคนนี้นะฮะซึ่งเธอบอกเธอเรียนม ห้านะครับนะฮะ เธอก็ตอบไปมั่วเลยนี่นะพี่ก็งงกับเธอครับนะม ห้ามันไม่มีสายอาชีพนะยะนะครับอืม ไม่กลัวเลือดนะเออดีแล้วครับอย่าไปกลัวเลือดเพราะว่ามันไม่ทำให้ ไม่ทำให้เราน่ากลัว ครับ อ้าวนะครับเจาะเสร็จแล้วเมื่อกี้ทำนายบอกว่าเจ็บนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าเธอจะเจ็บหรือเปล่าเธออาจจะบอกว่าไม่เจ็บก็ได้เจ็บก็ได้นะฮะกล้องครับจับที่ใบหน้าของเธอด้วยเจ็บไหมคะ สุดสุดยอดเลย น่ารักจังเลยฮะลูกใครวะนะฮะแม่นะฮะบอกว่าไม่เจ็บเลยพี่แจ็คชอบมากเลยเพราะว่ายังไงฮะมันเป็นกำลังใจให้คนอื่นนะครับเราไม่เจ็บจริงแล้วก็บอกว่าไม่เจ็บจริงเนาะนะฮะครับเดี๋ยวให้กล้องเขาดูนะแต่มันจะมีเลือดซึมอยู่หน่อยนึงนะเดี๋ยวเราจะปิดเลือดนะฮะมันจะจะหยุดไหล โอเคสวยนะฮะตรงกลางเป๊ะนะเห็นใช่ไหม อ่าไม่บังพุงนะพุงไม่มีหรอกเธอนะไม่มีพุงหรอกอ้าวไปให้แม่ดูดิเอาแม่ดูสวยไหมครับแม่สวยนะครับอ้าวนะฮะในเมื่อไม่เจ็บแล้วนะฮะเรายิ้มหวานในกล้องเลยเขาจะได้ปิด บ๊ายบายซะโอเคขอบคุณมากครับ